thaithai Mouth to Mouth
ไทยไทยเมาส์ชูเมาส์ค่ะ
Mouth to Mouth ค่ะ
ยังคงเมาส์กันต่อเนื่องในช่วงเบรกนี้ของเราค่ะพี่แก้ว
ค่ะ งานหายหมด
อืม
ทำไงดีล่ะ
นั่นน่ะสิ
มาดูพี่กอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่
แหม่
ค่ะว่างานหายหมดแล้วเขาทำไง ผันตัวไปขายหมูปิ้งจ้า
อืม โอ้โฮ
เออ นอกจากประชาชนทั่วไปนะคะ
ค่ะ
ที่ได้รับความเดือดร้อนจากพิษของไวรัส โควิด สิบเก้า นะคะ ก็ยังส่งผล ต้องบอกว่าส่งผลโดยตรงเลยล่ะ กับกลุ่มของดารานักแสดง แล้วก็ศิลปินรวมทั้งแรปเปอร์ชื่อดังอย่างพี่กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ ด้วยเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะก็พูดถึงงานของพี่กอล์ฟเองก็ส่วนมากจะอยู่ตามผับต่างๆเนาะยิ่งตอนนี้ก็คือผับปิดเนี่ยเรียกว่าไม่มีงานเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพี่กอล์ฟเนี่ยนะคะถึงกับออกมาบ่นนะคะ
ค่ะ
ก็จากตัวเองเนี่ยตอนแรกเนี่ยมีงานเยอะมากนะคะ กลับไม่เหลืองานเลยสักชิ้นนะ
อา
เนื่องจากต้องโดนยกเลิกออกไปก่อนในเวลานี้นะคะ ก็ทำได้เพียงอยู่บ้านเฉยๆ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีรายได้เนี่ยมาจากกิจการบริษัทนะคะ บ้านชูใจ บอใบไม้ แล้วก็บ้านชูใจนั่นเองเป็น
ค่ะ
production house เล็กๆเนาะที่ทำพวกคลิปโฆษณาต่างๆนะคะ โดยมีทั้งคุณเบลคือภรรยาเนาะแล้วก็น้องชูใจลูกสาวเนี่ยนะคะ เป็นตัวหลักของกิจการนี้ก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วพี่ก๊อฟเองเนี่ยก็ตัดสินใจหรอเฮ้ยลุกขึ้นสู้ดีกว่า หารายได้ให้กับตัวเองนะคะ ในช่วงที่ไม่มีงานแสดง ด้วยการหันมาขายหมูปิ้งจ๋านะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่น้องชูใจเนี่ยชื่นชอบมากๆนะคะ แล้วก็มีร้านชื่อว่าหมูปิ้งฮีโร่นะคะ อยู่ที่ซอยรัชดา สามสิบสอง นั่นเองนี
ค่ะ
่ นะคะ
โพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ ถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ว่า บันทึกไว้ว่าเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ เป็นเดือนที่ชีวิตของผมมาถึงจุดพีค ถึงขีดสุด
อืม
อัลบั้ม Into the New
อีรานะคะ
Era
ค่ะ
เออ ที่อุตส่าห์บากบั่นทำมา สองถึงสาม
อืม
ปี ได้รับ ห้า รางวัลห้า
ว้าว
รางวัลเลยนะ จาก สอง สถาบันใหญ่ภายในช่วง สิบ วัน
ค่ะ
นะคะ ใครจะรู้ว่าไม่กี่วันต่อมา
สุดยอดจริง
สถานการณ์หวัดโควิด สิบเก้า จะพลิกผันให้เดือนที่ดูรุ่งโรจน์ที่สุดของผม กลับเป็นเดือนที่งานเงียบเชียบที่สุด เหมือนอย่างที่ดูจะแย่ลงเรื่อยๆมาสักพัก
อืมค่ะ
ผลกระทบจากสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง ส่งผลให้เราทุกคนตกอยู่ในสภาพที่ไม่รู้ว่าความหวังอยู่ที่ใด เพราะมันช่างดูสิ้นหวังเหลือเกิน
อืม อืม
ผมมีวันหยุดอยู่บ้านหลายวัน ถ้าจะนับข้อดีในเรื่องนี้ ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้อยู่กับครอบครัว เล่นกับลูก ต่อกันดั้ม หรืออ่านหนังสือที่ดองไว้มานาน
ค่ะ แล้วก็เรียกว่าคุณเบลภรรยานะ ถามผมว่าไม่กลัวเสียภาพเหรอ
ค่ะ
ถ้าจะออกไปขายหมูปงหมูปิ้งอ่ะ อยู่เฉยๆก็ได้มั้งคุณ
อืม
ผมตอบเธอว่าในฐานะหัวหน้าครอบครัว
ค่ะ
มือเท้านะอยู่ครบดี ผมอายมากกว่านะ ถ้าต้องอยู่เฉยๆให้ลูกเมียมาหาเลี้ยง เช้านี้ผมจะเริ่มขายวันแรกก็คือวันนี้นะคะ
ค่ะ
โชคดีที่มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ อย่างคุณจีนะคะ
จี
แล้วก็คุณแนนเนี่ย
ค่ะ
ทั้งคู่อยู่ช่วยผมทุกอย่างจนถึงทำเลขายหน้าร้านหมาล่าสโบไม้นะคะ
อืม
รัชดา สามสิบสอง นั่นเองนะ ที่เดิมเนี่ยไว้ตั้งหน้าร้าน สองสาม วันที่ผมเนี่ยซ้อมปิ้งหมูมา กลับเป็นโมเมนต์ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยสบายใจที่สุด
ค่ะ
ในขณะที่ได้ลงมือทำ ผมไม่หวังอะไรไกลในเรื่องของความร่ำรวยภายภาคหน้าหรอก
ค่ะ
ผมไม่คิดเสียดายอะไรที่เคยมีแล้วไม่มีอีกต่อไป
อืม
ผมรู้แต่เพียงปัจจุบัน ผมจะปิ้งหมูให้อร่อยที่สุดแค่นั้นก็พอ นี
ค่ะ
่
ก็ขอส่งกำลังใจให้พี่กอล์ฟแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็น่ารักมากสำหรับการเป็นหัวหน้าครอบครัว
อืม ค่ะ
เพราะว่าในวิกฤตแบบเนี้ยคือแบบ
อืม
คนที่มีสติแล้วคิดได้แบบเขาในเวลาอันรวดเร็วนี่ถือว่าต้องนับถือนะ
ค่ะ ถูกต้องนะคะ ยังไงก็ขอบคุณภาพกันด้วย ขอบคุณช่วงนี้ของเรา thaithai Mouth to Mouth ค่ะ
ค่ะ
ไทยไทย Mouth to Mouth